สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
ไรเดอร์รับตื่นเต้นลุยฤดูกาลใหม่กับเรือ ทิจานี่ไรเดอร์มิดฟิลด์คนใหม่ของแมนซิตี้เปิดใจถึงความรู้สึกหลังจากได้ร่วมเล่นกับทัพเรือใบสีฟ้าในฤดูกาลใหม่พร้อมเน้นย้ำความสำคัญของการเชื่อมโยงกับแฟนบอลของทีมด้วยเขาได้กล่าวอย่างนี้ว่าผมเนี่ยดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้ย้ายมาที่แมนซิตี้เนี่ยและความตื่นเต้นก็กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับเพราะว่ามันจะใกล้เปิดฤดูกาลเรามีโอกาสในการเล่นศึกชิงแชมป์สโมสรโลกมันเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้เป็นตัวแทนของทีมจากอังกฤษและได้เห็นแฟนบอลซิตี้มากมายที่สหรัฐอเมริกาหลังจากที่พักช่วงสั้นๆเพื่อเติมพลังตอนนี้พวกเรากลับมาโฟกัสกับสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าการฝึกซ้อมแบบเปิดเกมอุ่นเครื่องกับปาเลโมและเกมกับวูฟที่กำลังจะมาถึงในพริบตาการฝึกซ้อมแบบเปิดต่อแฟนบอลในแมนซิตี้นั้นมีความหมายกับเราทุกคนมากโดยเฉพาะผมในฐานะนักเตะใหม่ เขาได้กล่าวต่อว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์กับแฟนบอลเสมอนะเพราะว่าแฟนบอลคือหัวใจของทุกความสำเร็จและผมก็ตั้งตารอที่จะได้พบกับพวกเขาเยอะๆในวันนั้นผมหวังว่าพวกเขาจะมีความสุขกับวันที่ฝึกซ้อมนี้และพวกเราทุกคนก็มุ่งมั่นที่จะมอบฤดูกาลที่ตื่นเต้นเร้าใจให้กับพวกเขานี่นะครับเป็นการเปิดใจของทางด้านทิจานี่ไรเดอร์นะครับเขาบอกว่าตื่นเต้นมากนะครับที่ได้ร่วมทัพกับเรือใบสีฟ้าแล้วก็อยากที่จะสานสัมพันธ์อยากจะทำความรู้จักกับแฟนบอลซิตี้ให้มากขึ้นเพราะว่าในอเมริกาที่ไปเล่นศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ยแฟนบอลแมนซิตี้ก็เยอะเหมือนกันนี่นะครับก็เป็นข่าวของไรเดอร์มาดูข่าวของไรเดอร์ข่าวที่สองกันต่อ ไรเดอร์เผยรากเหง้าอินโดช่วยปลูกฝังให้เป็นคนถ่อมตน ทิจานี่ไรเดอร์มิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์เปิดใจถึงวัฒนธรรมอินโดนีเซียจากฝั่งครอบครัวแม่ที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีอิทธิพลต่อเขาอย่างมากต่อมุมมองชีวิตและนิสัยของเขาเขาได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าครอบครัวคือสิ่งสำคัญในวัฒนธรรมอินโดเนี่ยซึ่งเป็นประเทศเล็กๆจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แม่ผมกับตายายปลูกฝังเรื่องนี้ให้ผมมาตั้งแต่ยังเด็กๆพวกเขาทั้งหมดนั้นสอนให้รู้จักการถ่อมตนไม่หลงตัวเองและมองเห็นความสำคัญของผู้อื่นและรู้จักแบ่งปันในเวลาที่เรามีมากกว่าบทเรียนเหล่านี้จึงอยู่กับผมตลอดชีวิต นี่นะครับทิจานี่ไรเดอร์นะครับเป็นลูกครึ่งเนเธอร์แลนด์กับอินโดนีเซียนะครับถ้าเกิดว่าทิจานี่ไรเดอร์เนี่ยมาเล่นให้กับอินโดนีเซียเนี่ยทีมชาติไทยของเราสู้ไม่ได้แน่นะครับเพราะว่าเขาถือเป็นนักเตะระดับโลกแต่ว่าเขาเลือกที่จะรับใช้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับใครจะไปรู้นะครับบั้นปลายอาชีพของเขาเขาอาจจะ drop การเล่นทีมชาตินะครับแล้วก็ไปเล่นให้กับอินโดนีเซียก็ได้นะครับนี่ก็เป็นข่าวของทิจานี่ไรเดอร์มาดูข่าวต่อมา ซิตี้ตามสถานการณ์ดอนนารุม่าหลังปารีสกดดันให้ย้าย มีรายงานว่าแมนซิตี้นะครับคือหนึ่งในทีมที่แสดงความสนใจในการคว้าตัวทางด้านจานลุยจิดอนนารุม่าหลังจากที่ปารีสนั้นได้แจ้งกับยอดนายทวารทีมชาติอิตาลีว่าเขาจะไม่ได้เป็นมือหนึ่งในทีมในฤดูกาลนี้ ซึ่งถือเป็นความพยายามผลักดันให้เขาย้ายนั่นเองดอนนารุม่านะครับเหลือสัญญากับปารีสแค่ปีเดียว ขณะที่การเจรจาขยายสัญญาฉบับใหม่ของเขานั้นหยุดชะงักลงเนื่องจากว่าเจ้าตัวปฏิเสธที่จะลดค่าเหนื่อย หรือรับข้อเสนอที่ทำให้ค่าจ้างส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับผลงานในสนาม ปารีสนะครับคาดว่าดอนนารุม่าจะไม่ยอมรับการนั่งเป็นตัวสำรองตลอดทั้งฤดูกาลและน่าจะเปิดใจในการย้ายทีมไปพรีเมียร์ลีกมากขึ้น นอกจากแมนซิตี้นะครับก็ยังมีแมนยูไนเต็ดนะครับเชลซีนะครับที่ให้ความสนใจเช่นกัน ส่วนฝั่งเรือใบสีฟ้ามีรายงานว่าออเตก้าเนี่ยกำลังมองหาทีมใหม่และเตรียมจะย้ายออกเพื่อโอกาสในการเฝ้าเสามากขึ้น เพราะว่าเขาต้องการที่จะติดทีมชาติไปลุยฟุตบอลโลกในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ตามรายงานของ อาร์ เอ็ม ซี Sport ดอนนารุม่าไม่มาแมนซิตี้แน่นอน เพราะว่าแมนซิตี้นะครับเพิ่งจะคว้าเจมส์แทฟฟอร์ดมาหมาดๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาดอนมาด้วยเนี่ยถือว่าผู้รักษาประตูของเรามีตั้ง สี่ คนเลยนะครับ ไหนจะมือ สาม ที่ก็เพิ่งจะเซ็นสัญญาคว้าตัวมาจากเชลซีนะฮะไม่มองว่าดอนนารุม่านะครับถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีปัญหาแบบนี้เนี่ยแมนซิตี้อาจจะเดินหน้าเร่งเต็มกำลังนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เจมส์แทฟฟอร์ดมาแมนซิตี้นะครับจะไม่ซื้อดอนนารุม่ามาอย่างแน่นอน เพราะว่าตอนนี้มีเจมส์แทฟฟอร์ดอยู่แล้วเอาละครับสำหรับข่าวใน อี พี นี้แอดมินก็ได้นำมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับ อี พี นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ